แพมเพิร์สมีเต็มในท้องตลาดเลย เราจะเลือกให้ลูกรักของเรายังไงดีคะคุณหมอ คำถามนี้ค่ะ คุณแม่หลายๆคนก็จะมีปัญหามากๆนะคะ เดินเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตตรงบริเวณของ shelf ที่มีขายแพมเพิร์สงงค่ะ ไม่รู้ว่าจะหยิบอันไหนกลับบ้านดีนะคะ จริงๆแล้วหลักการของการจะเลือกแพมเพิร์สค่ะ อันดับแรกนะคะแพมเพิร์สเนี่ยจะต้องมีขนาดที่เหมาะสมกับลูกรักของเราค่ะ ยกตัวอย่างนะคะสำหรับเด็กทารกแรกเกิดเลยค่ะ และยังสายสะดือไม่หลุดนะคะ สิ่งที่คุณแม่ควรจะเลือกซื้อก็ควรจะเป็นสำหรับ newborn นะคะ หรือว่าตั้งแต่ 0-3 กิโลกรัมแรกนะคะ และควรจะเลือกเป็นแบบที่เป็นเทปกาวค่ะ จุดสังเกตนะคะ เพราะว่าตรงสะดือของน้องที่ยังไม่หลุดเนี่ย หากว่าเราใส่เป็นแบบกางเกงค่ะ อาจจะไปทับบริเวณของสายสะดือน้องได้ค่ะ และเมื่อเราเลือกแบบเป็นเทปกาวนะคะ เขาก็จะมีช่องเว้นไว้สำหรับตัวสะดือของน้องค่ะทำให้น้องสบายตัวนะคะ และเมื่อน้องเริ่มโตขึ้นค่ะ เริ่มพลิกไปพลิกมานะคะ เราก็จะเลือกแบบที่เป็นขากางเกง เป็นขอบเอวที่เป็นยางยืดอย่างนี้ค่ะ น้องก็จะรู้สึกเคลื่อนไหวได้สะดวกมากขึ้น และเมื่อเขาโตขึ้นอีกนะคะ ปริมาณของตัวปัสสาวะเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกแพมเพิร์สนะคะ ที่มีปริมาตรความจุน้ำปัสสาวะที่ขยับขึ้นตามน้ำหนักตัวของน้องนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ วัตถุที่เอามาใช้นะคะ ก็ควรจะบริสุทธิ์นะคะ สามารถซึมซับปัสสาวะหรือว่าน้ำอุจจาระได้ดี แล้วก็เร็วค่ะ แล้วก็ไม่ซึมย้อนกลับมานะคะ เพื่อให้ไม่ไประคายเคืองกับผิวน้องนั่นเองค่ะ อีกอันนึงค่ะ แม่ๆหลายคนนะคะ เวลาเดินไปในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเห็นว่ามีทั้งแบบของเด็กผู้หญิง แล้วก็แบบของเด็กผู้ชาย เคยสงสัยกันไหมคะว่ามันแตกต่างกันยังไง ด้วยลักษณะกายภาพแล้วค่ะ เวลาที่เด็กผู้ชายปัสสาวะค่ะ มันจะพุ่งไปด้านหน้านะคะ ออกมาจากจุจู่ของน้องใช่ไหมคะ ดังนั้นแพมเพิร์สที่สร้างมาเพื่อเด็กผู้ชายค่ะ เขาจะใส่วัตถุนะคะ ในการซึมซับน้ำปัสสาวะค่ะ หนาแน่นมากๆบริเวณด้านหน้าค่ะ ส่วนสำหรับน้องผู้หญิงนะคะ ส่วนใหญ่เวลาปัสสาวะเนี่ยมันจะย้อนไปด้านหลังค่ะ เขาก็จะทำกลับกันค่ะ แต่สำหรับบางแบรนด์นะคะ ก็สามารถที่จะบรรจุตัวปัสสาวะได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยในการเลี้ยงลูกค่ะ ทิ้งคำถามนะคะ ไว้ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วหมอเจินนะคะ จะมาช่วยตอบทุกคำถามเลยค่ะ เรามาช่วยกันเลี้ยงลูกให้มีความสุขไปกับ Dodolove นะคะ
Dodo love.